เปลวไฟคู่หรือทวินเฟลม ถึงทุกคนที่หลงใหลในวัตถุ และค้นหาเปลวไฟของพวกเขา ฉันอยากจะพูดว่าเปลวไฟไม่ได้ถูกแสวงหา เมื่อเขาต้องปรากฏตัวขึ้นและกวาดล้างทุกแง่ทุกมุมของความเป็นมนุษย์ในตัวคุณออกไป ใช่ มันเตือนคุณถึงความเป็นพระเจ้าของคุณ และมันไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการที่คุณรับรู้มันด้วยตัวคุณเอง ฉันไม่ต้องการเส้นทางแห่งเปลวไฟกับใคร ไม่มีใครเลย สำหรับผู้ที่เชื่อว่าพวกเขาค้นพบเปลวไฟคู่ของตัวเองได้อย่างง่ายดาย และตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับมัน แล้วจงรู้ว่าเธอและเขาไม่สามารถเป็นเปลวไฟคู่ได้ ไม่ว่าจะในกรณีใด วิญญาณคู่หรือทวินโซลเป็นเส้นทางแห่งเปลวไฟ ตามที่ฉันได้อธิบายไปหลายครั้ง เป็นเส้นทางวิวัฒนาการอันโดดเดี่ยวของการเสียสละและความแข็งแกร่งทางโลก เส้นทางแห่งการต่อสู้และความอ่อนน้อมถ่อมตน จากความกล้าหาญและความทุ่มเทด้วยความศรัทธาเต็มเปี่ยมและความเห็นอกเห็นใจ ฉันเรียกมันว่าเส้นทางแห่งความลุ่มหลง ซึ่งทุกๆภาพลวงตาที่สามจะพังทลายลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และด้วยบาดแผลส่วนตัวและส่วนรวมทั้งหมด เป็นทางแห่งไฟ เป็นการเริ่มต้นที่แท้จริง เส้นทางแห่งเปลวเพลิงบ่งบอกถึงการก้าวกระโดดของวิวัฒนาการผ่านการดื่มด่ำในพลังแห่งพระคริสต์ ซึ่งมีเปลวเพลิงเป็นพาหะ เส้นทางแห่งเปลวเพลิงไม่เพียงแต่สอนให้เอาชนะความอ่อนแอและรักษาบาดแผลเท่านั้น แต่ยังสอนระเบียบวินัยเพื่อให้พวกเขามีชีวิตอีกครั้งโดยไม่หยุดทุกนาที ทุกวันโดยไม่บ้าระห่ำ เส้นทางของเปลวไฟสอนความสว่างที่เยือกเย็นที่สุด สิ่งที่นอกเหนือไปจากความผูกพันของมนุษย์เพียงเล็กน้อย เป็นความสว่างที่นำไปสู่การระนาบอารมณ์ในทุกช่วงเวลา ไม่มีการพักรบและยังคงอยู่เป็นเวลาหลายปี หลายปีของการเกิดชาตินี้อย่างไม่หยุดยั้งเหมือนกับการฝึกฝน เพราะมันคือเส้นทางนั้น จุดประสงค์คือเพื่อลบร่องรอยของโปรแกรมมิติที่3ที่คือม่านพรางปิดบังที่ติดตั้งไว้ทั้งหมด ขจัดกรรมส่วนตัวหรือส่วนบุคคลทั้งหมด และในขณะเดียวกันก็ปลดล็อกกรรมส่วนรวม จุดประสงค์ คืองานจิตวิญญาณที่บูรณาการ เนื่องจากเปลวไฟนั้นมีหน้าที่ในการนำพาข้อมูล การสอนและการแพร่กระจายพลังคริสตัล แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเส้นทางของเปลวไฟเสร็จสมบูรณ์แล้วเท่านั้น นอกจากนี้ยังอาจใช้เวลาหลายชาติกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ แต่วิญญาณบางดวงเลือกที่จะรีบเร่งเพื่อให้สามารถเปิดใช้งานได้ในขณะนี้ นั่นคือเมื่อมีการโหลดที่รุนแรงและไม่มีช่วงเวลาแห่งความโล่งใจ คุณต้องควบคุมทุกสัญชาตญาณ ทุกความต้องการและ ทุกการค้นหา ทั้งความสะดวกสบายและ คุณไม่สามารถมีพันธมิตรหรือพันธมิตรอื่นได้ จนกว่าคุณจะบรรลุเส้นทางแห่งเปลวไฟ โดยไม่มีที่สำหรับใครอื่น นี่เป็นส่วนหนึ่งของวินัยในการเสริมสร้างจิตวิญญาณในความสันโดษอย่างสมบูรณ์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและในช่วงเวลาแห่งความเปราะบางที่คุณอยากหนีไปจากเส้นทางนี้อย่างเด็ดขาดเพื่อยุติการทรมานดังกล่าว คุณไม่สามารถทำได้ คุณต้องอยู่ที่นั่นเพื่อขายหมดแล้ว เมื่อขายหมดแล้วแต่ต้องอยู่เพราะคุณเลือกแล้ว และในขั้นตอนนี้ ช่วยคู่รู้ของคุณถ้าคุณเป็นวิญญาณที่ดึงอีกฝ่าย คุณก็จะช่วยมันได้มากขึ้นคือเปลวไฟแฝดดวงหนึ่งนำหน้าอีกดวงหนึ่งเสมอในเส้นทางแห่งจิตวิญญาณและเป็นดวงที่แบกรับภาระที่หนักที่สุดในขณะที่แบกรับภาระส่วนใหญ่ของแฝด คู่รู้ขั้นสูงช่วยถือมันดูดซับความเจ็บปวดทั้งร่างกายและปลดปล่อยมันออกมา นอกจากนี้ยังถือว่าความเจ็บปวดของแฝดรวมถึงความเจ็บปวดโดยรวมที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มกรรมบางอย่าง และด้วยความรักความเห็นอกเห็นใจ การให้อภัยความเข้มแข็งความจริงมันเปลี่ยนเขานั่นเป็นวิธีที่มันเป็น นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางของเปลวไฟคู่หรือทวินเฟลม ก็เพียงพอแล้วที่คุณจะเข้าใจว่านั่นไม่ใช่ทางโลกและไม่ได้เป็นของทุกคน จากมาริกาโมริโต